บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยอาศัยเจดีย์ทั้งสามที่ประดิษฐานอยู่ณเบื้องหน้าของเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธาตุกะเจดีย์ หรือว่า สรีระเจดีย์สรีระธาตุ อันนี้ก็ชื่อว่าเป็น เจดีย์ อย่างหนึ่ง ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็เป็นเจดีย์อย่างหนึ่งพระพุทธรูปนะก็เป็นเจดีย์อย่างหนึ่ง นอกจากนั้นก็ยังมีอีกนะหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรอยพุทธบาท แต่ว่าเป็น ของที่พระพุทธเจ้าอธิษฐานแล้วเหยียบ เอาไว้ นั่นก็จะเป็นในส่วนของปาริโภคเจดีย์ ถ้าว่าเป็นรอยพุทธบาทที่ทำขึ้นมาด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ของเราพุทธบริษัทอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อุเทสิกะเจดีย์ ที่ทำขึ้นมาเจาะจง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันบูชาในค่ำคืนวันนี้ ก็จะนำ อานิสงส์ ของการบูชาสักการะ ที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์อปทาน ซึ่งก็เป็น ประวัติ ของพระเถระท่านหนึ่ง ที่ท่านได้เคยปรารภบุญ เจาะจงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยอาศัยต้นไม้เป็นที่ ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้เนี่ย ก็จะมีสายพันธุ์ที่แตกต่างกัน พุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ จะมีสายพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ประทับนั่งใต้ ต้นอัสสัตถพฤกษ์ แต่หลังจากที่พระองค์ได้ ประทับนั่งอาศัยร่มเงาของ ต้นไม้ชนิดนี้แล้วก็บรรลุ ถึงความเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเรียกว่า ตรัสรู้ อริยสัจธรรม อาศัยญาณปัญญา ที่เข้าไปรู้ สภาวธรรมตามความเป็นจริงจนสามารถ ถ่ายถอน กิเลสที่มีในขันธสันดานของพระองค์ออกได้ นะพร้อมกับได้บรรลุคุณ นานาประการ นะที่ไม่สาธารณะ กับเหล่าพระอรหันต์ นะประเภทอื่น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ญาณนะที่เป็นอาสวัคยญาณ จุตูปปาตญาณนะเหล่านี้เป็นต้นนะที่มีความพิเศษ กว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็เหล่าอริยสาวก อาศัยการตรัสรู้ การตรัสรู้นั้น ก็ให้ชื่อแก่ต้นไม้ไปด้วยต้นไม้ก็เลย ละชื่อเดิมคนทั้งหลายก็เลยเรียกว่าต้นโพหรือว่าต้น พระศรีมหาโพธิ์ ประวัติของพระเถระท่านนี้ท่านชื่อว่าพระปัญจทีปกะเถระ พระเถระแม่นี้ได้บำเพ็ญบุญญสมภารไว้ในพุทธเจ้าองค์ก่อนๆสั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่ง พระนิพพานการที่จะบรรลุพระนิพพานได้ ก็ต้องมีการสั่งสม บุญ ท่านใช้คำว่าบุญญ สมภาร และบุญนั้นก็ต้องมีเป้าหมายด้วย ปรารถนา ความพ้นไปจากทุกข์ในวัฏสงสาร เรียกว่าปรารถนาพระนิพพานซึ่งเป็น เป้าหมายสูงสุด ของบุคคลผู้ต้องการที่จะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพราะกุศล ที่เป็นไปเพื่อวัฏฏะก็มี กุศลที่เป็นไปเพื่อ วิวัฏฏะก็มี ในอรรถกถาของปฏิปทาสูตร ท่านได้กล่าวเอาไว้น่าฟังเลยทีเดียวว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่บุคคลปรารถนาวัฏฏะ หมายถึงกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำขึ้นมาแล้ว ปรารถนาวัฏฏะ กล่าวคือภพสาม กามภพ รูปภพแล้วก็อรูปภพ หรือจะพูด โดยภูมิสามเอ็ดภพภูมิเนี่ยก็ได้เหมือนกันสรุปก็ เป็นสาม ปฏิบัติโดยที่สุดแม้อภิญญาห้าสมาบัติแปด ทั้งหมด เป็นไปในฝ่ายวัตตะ จัดเป็นมิจฉาปฏิปทาก็ปฏิบัติที่ผิดนะสูงสุดอภิญญาห้าซึ่งอภิญญาห้ามีความเกี่ยวข้องกับปัญจมฌาน ก็แสดงว่าใครก็ตามยังได้ปัญจมฌานเนี่ยถ้าฌานไม่เสื่อมก็จะเกิดใน รูปภพ นะเกิดในรูปภพ หรือสมาบัติแปดเนี่ยสมาบัติแปดเนี่ยพูดในฐานะ ของ พระสูตรนะถ้าอภิธรรมนี่เป็นสมาบัติเก้า รูปาวจรห้าอรูปาวจรสี่อันนี้อภิธรรมแต่ถ้าว่าเป็นพระสูตรจะพูดแปด นะคือ รูปาวจรสี่อรูปาวจรสี่ เนื่องจากบุคคลบางคนก็มีปัญญาที่คมกล้าเขาก็สามารถที่จะก้าวล่วงทั้งวิตกวิจารในคราวเดียวกัน แต่อภิธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ เก้า ก็มีเหตุผลอยู่ โยมคิดดูนะได้ถึง สมาบัติแปดหรือเก้าเนี่ย ก็ยังเป็นข้อปฏิบัติที่ผิดอยู่ ทำไมยังเป็นข้อปฏิบัติที่ผิดอยู่เพราะ อภิญญาห้าก็ดีสมาบัติแปดก็ดีนำมาซึ่ง ความเกิด นี่ไง ก็จะไปสัมพันธ์กับเมื่อวานนิชาติปิทุกขานั่นแหละความเกิดก็เป็นทุกข์แม้จะเป็นพรหมเนวสัญญานาสัญญาเจตนะซึ่งเป็นภพภูมิที่สูงสุดมีขันธ์สี่มีอายุ แปดหมื่นสี่พัน มหากัป ก็ยังไม่พ้นไปจากทุกข์เพราะยังมีกองทุกข์คือ อุปาทานขันธ์ห้าอยู่ หมดอายุขัยเป็นยังไง ก็กลับมาสู่ กามภูมิเหมือนเดิม ตายเป็นเหมือนกันนะโยมนะพรหมนะโยมยังคิดว่าตายไม่เป็นนะ ตายเป็น หมดกำลังฌานก็กลับมาสู่กามภูมิ ก็ยังไม่สามารถที่จะพ้นไปจากทุกข์ได้ ท่านเลยจัดเป็นข้อปฏิบัติที่ ผิดและอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่บุคคลเหล่านั้น ปฏิบัติจนได้ ฌาน แล้วก็ยินดีพอใจในฌานเนี่ย เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ ตัณหาที่หมักดองมาในขันธสันดานยาวนานไม่ถูกกำจัด ตัวตัณหานี่แหละซึ่งเป็น ต้นตอของ ความทุกข์ นะเพราะเขาจะสร้าง ภพ สร้างชาติเมื่อมีการได้ภพได้ชาติมาเนี่ย ตัวที่เกิดที่เป็นเนื้อแท้ของความเกิดจริงๆมันคืออะไร มันก็คือรูปธรรมกับนามธรรมสองอย่างนี่แหละนะที่เราสวด ในหนังสือธรรมวัดสวดมนต์นะมีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยว อยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ไม่หยุดนิ่ง งั้นการได้รูปขันธ์นามขันธ์มาเนี่ย ไม่มีใครสามารถที่จะ บังคับให้รูปขันธ์นามขันธ์เนี่ยหยุดนิ่งณตำแหน่งเดิมได้ไม่มีโยม ไม่มีผู้บันดาลไม่มีผู้สร้าง เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้ หยุดยั้งไม่ได้ เขามีความเปลี่ยนแปลงมีความเกิดดับ เพราะ ลักษณะที่เรียกว่าสามัญลักษณะ คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย จะมีอยู่คู่กับรูปนาม อันนี้ จะมีอยู่คู่กับรูปนามอันนี้ นี่เป็นโทษของเขานะ เป็นโทษของ รูปธรรมนามธรรมฉะนั้น ใครที่เจริญสมาธิจนได้ถึง สมาบัติแปด ก็ยังชื่อว่าเป็นการปฏิบัติที่ผิดอยู่ ทำไมจึงชื่อว่าเป็นการปฏิบัติที่ผิดอยู่แสดงว่าบุคคลนั้นเห็นสาระของภพเห็นสาระของการเกิด การเห็นสาระของการเกิด เห็นสาระของภพนี่แหละเป็นความเข้าใจผิด ในรูปนามขันธ์ห้าซึ่งเป็นธรรมชาติที่ไม่มีสาระเว้นจากสาระคือเที่ยง เว้นจากสาระคือสุขเว้นจากสาระคือความเป็นอัตตา ในความจริงก็เป็นงี้นะ ไม่มีสาระคืออย่างนี้ อ่า แล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะครอบครองเขาได้ อย่างเที่ยงแท้ด้วยโยมนะครอบครองไม่ได้ธรรมชาติอันนี้ อันนี้แหละเป็นข้อปฏิบัติที่ ไม่ถูก แล้วก็ มีการแสดงกลับกันอีกนะว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หมายถึงกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งอันบุคคลปรารถนาวิวัตตะ คือพระนิพพาน ปฏิบัติโดยที่สุด ถวายทานแม้เพียงข้าวยาคูกระบวยหนึ่งก็ดี เพียงใบผักกำมือหนึ่งก็ดี สิ่งนั้นทั้งหมดจัดเป็นสัมมาปฏิปทา ซึ่งมาเทียบกันไม่ได้นะสมาบัติแปดกับ ข้าวต้มกระบวยหนึ่งผัก กำหนึ่งเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ แต่ว่าคนที่ถวายข้าวต้มกระบวยหนึ่งผักกำหนึ่งเนี่ย เขาปรารถนา วิวัตตะคือพระนิพพานเป็นที่ตั้ง การปรารถนาอย่างนี้เรียกว่าเป็นสัมมาปฏิปทาข้อปฏิบัติที่ ชอบอย่างน้อยในใจของเขาก็เห็นโทษเห็นภัยของการเวียนว่ายตายเปิด เวียนว่ายตายเกิดซึ่งการเห็นอย่างนี้มันตรงต่อความเป็นจริงของ รูปนามขันธ์ห้าอันนี้ นะมันตรงต่อความเป็นจริง เห็นโทษเห็นภัย ว่า สภาวะธรรมที่เรียกว่ารูปนามขันธ์ห้า จะเกิดณสถานที่ใดก็ตามบัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นไม่สรรเสริญ การเกิดแม้ชั่วลัดนิ้วมือหนึ่งโยมพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญนะ เกิดชั่วลัดนิ้วมือหนึ่งก็มีความทุกข์มีความเกิดดับมีความเปลี่ยนแปลง อยู่ในสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นชั่วลัดนิ้วมือหนึ่งนั่นแหละ อุปมาเหมือนกับคูด คูดคืออะไรโยม คูดก็คือขี้นั่นแหละนะ แม้จะมีประมาณนิดหน่อยนะก้อนเล็กๆโยมนะแทบจะมองไม่เห็นนะก็มีกลิ่น กลิ่นมันไงเหม็น เป็นของที่มีกลิ่นเหม็น การเกิดก็เหมือนกันแม้จะเกิดขึ้นอุบัติเกิดขึ้นชั่วลัดนิ้วมือหนึ่งก็เป็นทุกข์ เป็นธรรมชาติที่ไม่น่าปรารถนาในสายตาของ บัณฑิตทั้งหลาย ผู้ที่ มีปัญญาฉะนั้นพระสารีบุตร นะเวลาที่ท่านปรินิพพานแล้วเอ่อเวลาที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ชีวิตของท่านที่ดำเนินไปเนี่ย ท่านบอกว่า เป็นชีวิต นะที่รอวันปรินิพพานเหมือนกับ ลูกจ้าง รอ ค่าจ้างอยู่เหมือนกับพนักงานที่เขาทำงานเนี่ยรอเงินเดือน รอไหมทิศชาลีรอไหมเนี่ย ก็จะถึงวันใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นโยม ในขณะที่ท่านรอวันปรินิพพานเนี่ยท่านก็ทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ สัตว์โลก นะบิณฑบาตโปรดสัตว์แสดงธรรมโปรดสัตว์แต่จริงๆแล้วท่านไม่ยินดีใน ภพ นะ ภพรอให้ขันธ์นั้นสุกงอม แล้วก็แตก ดับเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติของเขา นี่คือบุคคลผู้ เข้าใจสัจธรรมความจริง จิตใจจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เหมือนกันหมดด้วยนะ นะเพราะขึ้นชื่อว่าสัจจะของจริงเนี่ยจะเห็นแตกต่างกัน เป็นไปไม่มีนะโยมลองไปศึกษา เวลาคำที่พระพุทธเจ้าตรัสก็ดี พระเถระทั้งหลายที่เป็นพระอริยบุคคลในเถระ คาถาเถรีคาถาก็ดีจะตัดในคำพูดลักษณะอย่างไรก็ตาม จะสงเคราะห์ลงกันได้ด้วยหลักการแล้วก็เหตุผล เนี่ย คนที่เข้าถึงความจริงเป็นอย่างนี้เหมือนกับคนที่ กินแกงหม้อเดียวกันน่ะ โยมจะไปนั่งเถียงกันไหมกินแกงหม้อเดียวกันน่ะ ฮะ อ่า อ่า ถ้ามันเค็มในหม้อนั้นน่ะมันก็เค็มทั้งหม้อนั่นแหละ เนี่ยไม่มีองค์หนึ่งไม่ใช่มันหวานนะท่านอย่างนี้ไม่มีหรอก กินแกงหม้อเดียวกันรสชาติมันก็ต้องเหมือนกัน สัจธรรม ก็เหมือนกันทั้งรูปขันธ์นามขันธ์อันเนี้ย เมื่อคนเข้าไปรู้ความจริงแล้วเนี่ยท่านจะไม่มาถกเถียงกันหรอกว่ารูปที่เที่ยงมีอยู่นะ นะไม่ใช่ไม่เที่ยงโดยส่วนเดียวเวทนาที่เที่ยงมีอยู่นะไม่ใช่ไม่เที่ยงโดยส่วนเดียวจะไม่มีคำนี้เลยโยม ไม่มีคำนี้เลย อันนี้เป็นความ มหัศจรรย์ของปัญญานะ ที่เข้าไปรู้ ความจริง จันพระเถระท่านนี้เนี่ย ท่านก็สั่งสมบุญที่เป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพาน คือบุญอะไรก็ตามที่ปรารถนาความพ้นไปจากทุกข์บุญนั้นเนี่ย ชื่อว่า เป็นบุญที่เป็นอุปนิสัยแก่พระนิพพานทั้งหมด ข้าวต้มกระบวยหนึ่งกับผักกำหนึ่งไม่ได้เยอะนะโยมนะแต่ว่าเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ เพราะกุศลเหล่านี้แหละจะเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัย เป็นกำลังเสริม ญาณปัญญาให้แก่กล้า เมื่อญาณปัญญาแก่กล้าแล้ว บุคคลนั้นก็สามารถที่จะแทงตลอดอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง ถ้าบริบูรณ์จริงๆนะฟังคาถาไม่จบบาทหรอก สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้เลย แต่พวกเราก็ฟังหลายคาถาแล้วนะ พระก็กล่าวหลายคาถาทั้งคนฟังทั้งคนแสดงก็ไปบรรลุหรอกแต่ว่ามันจะเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายภาคหน้า เราจะเอาตัวเราไปเทียบกับท่านผู้บำเพ็ญบารมีมายาวนานสิ เราจะเพิ่งบำเพ็ญก็ได้ใช่ไหมเทียบกันไม่ติดหรอก ค่อยๆฟังไปไม่ได้หายไปไหนนะ กุศลที่เกิดขึ้นในจิตในใจ ในกาลแห่งพระมีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระบังเกิดในเรือนมีตระกูล อยู่ครองเรือนฟังธรรมของพระมีพระภาคเจ้าตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ ปัญญาโยม สิ่งที่เราจะได้จากการฟังธรรมคือปัญญานี่แหละตัวสัมมาทิฏฐิความเห็นตรงเห็นชอบ แล้วตัวปัญญาที่เกิดขึ้นในขันธสันดานของใครนะปัญญานั้นก็จะปกครองบุคคลนั้นโยม คอยบอกเลยนะอันนี้ควรทำ อันนี้ไม่ควรทำเป็นไหมโยม เนี่ยปัญญาเวลาปกครองคนมันปกครองเนี้ยแล้วใครก็ตามให้ปัญญาปกครองชีวิตของบุคคลนั้นจะเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุดแล้วแต่ถ้าหากว่าใครก็ตามให้กิเลสปกครองนะซวย ซวยชาตินี้ไม่พอซวยชาติหน้าอีก อ่าทั้งฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามถ้ากิเลสปกครองเป็นอย่างนี้นะ อ่าแต่ถ้าปัญญาปกครองมันไม่เป็นอย่างนี้โยมมันจะคอยกำกับชีวิตเลย อันนี้นะควรทำอันนี้นะไม่ควรทำทางนี้ควรเดินทางนี้ไม่ควรเดิน คนนี้ควรคบคนนี้ไม่ควรคบคำนี้ควรพูดคำนี้ไม่ควรพูด มันกำกับหมดเลยงั้นชีวิตของใครก็ตามที่มีปัญญาเข้าไปกำกับชีวิตไปปกครองชีวิตชีวิตของบุคคลนั้นจะเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุด ท่านก็ได้สัมมาทิฏฐินะ เมื่อได้สัมมาทิฏฐิเนี่ยอะไรตามสัมมาทิฏฐิมาศรัทธาโยม แล้วศรัทธาของบุคคลที่มีสัมมาทิฏฐิจะเป็นศรัทธาที่ไม่งมงายด้วยนะแต่ถ้าว่าไม่มีสัมมาทิฏฐินะ เชื่อหมด เพราะไม่มีปัญญาเป็นตัวตรวจสอบไง อะไรดีเอาหมดแหละเผลอๆไม่ใช่ศรัทธาแท้ด้วยนะนั่นนะเป็นศรัทธาเทียม ปฏิรูปกศรัทธาศรัทธาที่เหมือนกับศรัทธาแต่ไม่ใช่ศรัทธาอ่ามันมีอยู่นะ มันมีทั้งของเทียมของแท้ศรัทธาเทียมก็มีศรัทธาแท้ก็มีอ่า แต่ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีศรัทธา ที่มีความเลื่อมใสเป็นศรัทธาแท้ด้วยนะ เห็นมหาชนทำการบูชาอยู่แม้ตนเองก็แวดล้อมต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ตามประทีปบูชา กุศลของอีกคนหนึ่งก็เป็นปัจจัยของ อีกคนหนึ่งด้วยอำนาจของ อุปนิสัยปัจจัย นี่เป็นอย่างนี้เมื่อเห็นเขาบูชาสักการะตัวเองก็ บูชาสักการะ บ้าง มันจะมีความสำคัญเนี่ยฉะนั้นเวลาที่บุคคลที่เขาเจริญกุศลหลายๆคนมาร่วมกันในโยมมันจะมีพลังนะ ถ้าเราบูชาคนเดียวเป็นยังไงโยม มันจะหงอยเหงายังไงไม่รู้นะกุศลมันก็เกิดนั่นแหละแต่พลังอ่ะพลังของบุญอ่ะมัน ไม่มากแต่ถ้าหากว่าคนเราก็เห็นคนนั้นบูชาด้วยตัวเราก็บูชาด้วย กำลังของกุศลก็จะมี กำลังมากเพราะกุศลของอีกคนหนึ่งก็จะเป็นปัจจัยให้กุศลของอีกคนหนึ่งเกิดขึ้น อ่างั้นเวลาที่เรามารวมกันเยอะๆอย่างนี้ไหม มาบูชากันเนี่ย จะทำให้มีกำลังเสียงสวดก็มีกำลังกุศลก็ มีกำลัง ท่านก็ตามประทีปบูชาด้วยบุญญกรรมนั้น ท่านท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สองภพ เสวยสมบัติมี จักรพรรดิสมบัติเป็นต้นรุ่งเรืองในภพที่ตนเกิดในที่ทุกสถานแล อานิสงส์ของการบูชาในด้วยประทีปเนี่ย ลักษณะก็คือมีความรุ่งเรือง นอกจากนั้นก็ยังเป็นปัจจัยแก่ ทิพจักขุด้วยนะเหมือนกับพระอนุรุทธะ เพราะว่าแสงสว่าง จะเป็นปัจจัยหนึ่ง ให้เกิดการเห็นอยู่ การเห็นที่เห็นได้ต้องอาศัยแสงสว่างนะหรือใครจะเถียงว่าไม่ต้องหรอก งั้นกลับบ้านก็ขับรถปิดไฟไปก็แล้วกัน <laughs> ไม่ใช่มันเป็นปัจจัยอย่างนี้อันนี้แหละคือความเป็นอนัตตาของจักขุวิญญาณด้วยนะ จะต้องอาศัยปัจจัยอื่นเป็นตัวช่วย จึงจะมีการเห็นได้เป็นหนึ่งในปัจจัยเกิดการเห็นนะคือ แสงสว่างอืม ก็เลยเป็นเหตุให้ท่านมีความรุ่งเรือง อยู่ในวิมานที่เพียบพร้อมไปด้วยความรุ่งเรืองเป็นต้นในวิมานก็รุ่งเรืองไปหมดเลย ในพุทธุบาทการนี้บังเกิดในเรือนมีตระกูลอันสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติแห่งหนึ่งเจริญไว้แล้วเกิดศรัทธา บรรพชาไม่นานนักก็ได้เป็นพระอรหันต์ ด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออกแห่งการบูชาด้วยประทีป ท่านจึงปรากฏนามว่า ปัญจทีปกะเถระ ปัญจแปลว่าห้าทีปกะก็คือประทีปนั่นแหละโยม ท่านผู้บูชาด้วยประทีป ห้าดวง เป็นชื่อของท่านชื่อของท่านได้มาเพราะ บุญในสมัยที่บูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระพุทธเจ้าพระนามว่าอะไร ปทุมุตตระ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่บูชาอย่างเดียวแล้วเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะอันนี้เป็นกุศลที่ท่านระลึกนึกถึง อดีตของท่านแล้วเกิดความประทับใจ ท่านจึงกล่าว กุศล ของท่าน อย่าไปคิดอย่างเดียวว่าเอ๊ะ งั้นเราบูชาอย่างเดียวจบนะต่อไปไม่ทำแล้วรอให้บรรลุพระอรหันต์ไม่ใช่อย่างนั้นนะจะต้องทำกุศลอย่างอื่นด้วย แล้วท่านก็กล่าวคาถานี้ ว่าเรามีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมของ พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงอนุเคราะห์สัตว์ทั้งปวงเป็นผู้มีความเห็นตรง เราได้ถวายประทีป แวดล้อมไว้ที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ในครั้งนั้นเราเชื่อ อันนี้เป็นชื่อของศรัทธานะเชื่อหรือเลื่อมใสอันเดียวกัน จึงได้ทำการบูชาด้วยประทีปที่ไม้ศรีมหาโพธิ์นั้น เราเข้าถึงกำเนิดใดๆคือความเป็นเทวดาหรือมนุษย์ในกำเนิดนั้นๆเทวดาทั้งหลายย่อมทรงดวงไฟในอากาศนี้เป็นผลในการบูชาด้วยประทีป เราย่อมมองเห็นได้ภายในฝาเรือน ภายในหินล้วน ตลอดล่วงภูเขาในที่ร้อยโยชน์โดยรอบ เป็นความพิเศษโยมไม่มีอะไรกางกั้นในการแล แลเห็นนะทะลุเลยมองทะลุนะทั้งภูเขาก็ทะลุกำแพงก็ทะลุฝาเรือนก็มองทะลุ อันนี้ตอนเกิดเป็นเทวดานะ ด้วยกรรมที่เหลืออยู่นั้น เราเป็นผู้บรรลุความสิ้นอาสวะ เราทรงกายอันเป็นที่สุดนี้ในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นจอมสัตว์สองเท้า คำว่าจอมก็คือประเสริฐ พระพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหมด แต่เนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยในคราวที่จะเป็นพระพุทธเจ้าจะต้องอยู่ใน ภพภูมิที่เป็นมนุษย์เท่านั้นนะ มนุษย์เป็นสัตว์กี่เท้า สองเท้านะ เทวดาก็สองเท้าผมก็สองเท้านั่นแหละแต่ว่า พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ จะอุบัติในภพภูมิที่เป็นมนุษย์เท่านั้นพระพุทธเจ้าจะไม่มีใน ภพภูมิอื่น แล้วก็ต้องเป็นมนุษย์ด้วย ในกัปที่ สามพันสี่ร้อย ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าสตะจักขุ มีจักขุตั้งร้อยคือมองเห็นไกล มีเดชานุภาพมาก มีพระมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสีโมกแปดและอภิญญาหกเราได้ทำให้แจ้งชัดแล้วคำสอนพระพุทธเจ้าเราได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ คือการทำคำสอนพระพุทธเจ้าให้จบนะที่เรียกว่าจบมรรคพรหมจรรย์เนี่ยคือบุคคลนั้นต้องบรรลุมรรคโยมบรรลุมรรคเมื่อไหร่อันนั้นแหละชื่อว่าการทำ พระสัทธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าให้จบเพราะไม่มีอะไรสูงกว่านี้แล้วอรหัตมรรคเกิดขึ้นก็เป็นปัจจัยแก่อรหัตผล ไม่มีกิจที่จะต้องทำอีกแล้วเพราะว่าอะไรกิเลสถูกมรรคทั้งสี่กำจัดหมดแล้ว สูงสุดในศาสนานี้แล้ว งั้นกิจอื่นก็ไม่มีแล้วในการที่จะต้องไป ละกิเลสอีก ทราบว่าท่าน พระปัญจทีปกะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แหละอันนี้ก็เป็นคำพูดของ พระเถระนะที่ท่านพูดถึงประวัติในการ บูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์นะซึ่งเป็นต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระนามว่า ปทุมุตตระ หลังจากนั้น ก็ได้มาอุบัติเกิดขึ้นใน ศาสนาพุทธเจ้าของเราได้บรรพชาอุปสมบทแล้วก็ได้บรรลุถึงความเป็น พระอรหันต์เป็นผู้สิ้น อาสวะเห็นว่าเริ่มต้น ท่านก็ เจริญกุศลด้วยการ บูชาด้วยอามิส เริ่มต้นด้วยอามิสบูชา จบลงด้วยการ ปฏิบัติบูชามีความเกื้อกูล สัมพันธ์ ซึ่งกันและกันงานกุศลทุกชนิดนะที่เรา ได้สั่งสมอบรมไม่ว่าจะเป็นทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศล หรือการบูชาสักการะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าว่าเราปรารถนา ความพ้นไปจากทุกข์ปรารถนาวิวัตตะกุศลนั้นชื่อว่าน้อยไม่มีแล้วก็เป็นสัมมาปฏิปทาเป็นข้อปฏิบัติที่ชอบด้วยฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ก็ขออนุโมทนากับคณะครูบาอาจารย์ และก็ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่มาร่วม เจริญกุศลณสำนักอนารโยแห่งนี้นะก็ขอกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นปัจจัยเราท่านทั้งหลายบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสา
สาธุ สาธ
ธุ
ุ